วันนี้น้องแตงโมลากตุ๊กตาตัวใหญ่เข้าบ้านมาเลยนะคะ เป็นตุ๊กตาแคร์แบร์นะ น้องแตงโมได้มาจากคนที่เขากำลังจะย้ายบ้านแล้วเขาไม่เอาน้องไปด้วยนะคะ สาเหตุที่เขาไม่เอาน้องไปด้วยนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยขาดหลายจุดมากเลยนะคะ ตัวขาดหลายจุด แล้วก็นุ่นหายด้วย แล้วก็น้องตัวใหญ่เนาะ ก็ไม่สะดวกที่จะเอาไปนะคะ แตงโมก็เลยได้กลับมานะคะ นี่ แล้วพ่อก็เอามาทำการใส่นุ่นเข้าไปที่ขาน้องเพิ่มเติมนะคะ เพราะตอนแรกขาน้องแหว่งๆนะ แล้วก็เอามาเย็บกลับเข้าที่เดิมนะคะ นี่ก็เย็บไปเรื่อยๆนะ พ่อก็ไม่ได้เย็บให้มันสวยอะไรมากนะคะ เพราะว่าพ่อก็ไม่ค่อยมีฝีมือการเย็บผ้าสักเท่าไหร่นะ แล้วก็เย็บพอแค่ให้มันพอใช้ได้เนาะ ไม่ต้องเอาสวยขนาดนั้น อันนี้ก็เย็บเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเย็บตรงตูดน้องนะ แล้วก็จะเย็บตรงขาแถวนี้นะคะ ที่ยัดนุ่นไปเนาะ นี่เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปซักนะคะ แล้วก็จะเอาไปปั่นหมาดเนาะ นี่ก็เย็บตรงนี้ ไปไปเดี๋ยวเราเอาไปซักกันก่อน อ่ะซักเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาไปปั่นหมาดเลย นี่ อันนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ น้องแตงโมไปเจอที่ตลาดมือสองนะคะ แล้วก็ไปถามเขาไปต่อราคาเขานะคะ ว่าเท่าไหร่ สรุปก็คือได้มาราคา ยี่สิบ บาทนะคะ เพราะว่ามันเป็นของมือสองด้วยแหละเนาะ แล้วก็ไม่ใช่ลิขสิทธิ์แท้นะคะ ก็เลยราคาแค่ ยี่สิบ บาท นี่อันนี้ก็คือปั่นหมาดซักน้ำยาปรับผ้านุ่มเสร็จแล้วนะคะ สัตว์ผัดไปก็เอาไปตากนะคะ ตากให้แห้งเลยนะ น้องเนี่ยหอมมากเลยนะคะ เพราะว่าพ่อเนี่ยใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มไปเยอะมากเลยนะ นี่ตากให้แห้งอย่างนี้เลยนะคะ เพราะถ้าตากไม่แห้งเนี่ย ข้างในนุ่นมันยังไม่แห้งอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็อาจจะเป็นเชื้อราได้นะคะ ก็เลยต้องตากให้แห้งเนาะ ประมาณหนึ่งวันสองวันอะไรอย่างนี้ นี่ค่ะ ตากไว้อย่างนี้เลยนะ ตากไปเรื่อยๆเลยค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ พี่ส้มโอเนี่ยอยากได้มากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เอาตัวนี้มานะคะ ยังไงพ่อกับแม่ก็ต้องซื้อให้เราแน่ๆ เพราะว่าพี่ส้มโอกับน้องแตงโมเนี่ยอยากได้มากเลยนะ นี่ยังดีนะที่เราไปเจอสองตัวนี้นะคะ เราก็เลยได้มานะ ราคาเนี่ยรวมทั้งหมดแค่ยี่สิบบาทเองนะคะ ยี่สิบบาทเองนะ ไม่ต้องลงทุนไปซื้ออะไรเยอะเลยนะ ก็ได้มาแล้วสองตัวแค่นี้พี่ส้มโอก็ภูมิใจแล้วค่ะ ที่ช่วยพ่อกับแม่ประหยัดเงินนะคะ ตอนแรกเนี่ยแม่บอกว่าจะสั่งให้นะ แต่ว่าแม่ก็ชอบพูดว่าแบบเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวสั่งให้แป๊บนึง สั่งให้แน่ๆแหละ อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้สั่งสักทีนะ โชคดีที่เรามาเจอน้องสองตัวนี้เนาะ เป็นวาสนาจริงๆ นี่ ตัวใหญ่เท่าน้องแตงโมเลยนะคะ นี่เทียบให้ดูเลย เกือบจะตัวใหญ่เท่าพี่ส้มโอแล้ว น่ารักมากเลย คุ้มมากเลยนะคะ ถือว่าเราได้ช่วยพ่อกับแม่ประหยัดตังค์ด้วยนะ นี่ โอ้โห น่ารักมากเลยน้องแตงโมนอนกอดเลย